ลวกอยู่ที่ปลาหมึก
ฮะ
ยี่ว่าบ่ลวกเขาเว้ย
ลวกแล้วเนาะใครจะบ่ลวกหามา
จะกินดิบ
นี่ว่าตามใส่แล้ววันนี้
ก่อนคำกำลังเตรียมกับเขากันครับมื้อนี้
สีเป็นเส้นเส้นน้อยๆไหม
ผัดเผ็ดครับวันนี้
ผัดเป็ดครับ
ผัดเผ็ดเตรียมผัดเผ็ด
ผัดเป็ด
สีออกจากก้าน
อร่อยจังหู
ประเภทหมูวะเนี่ย
อันนี้ปลาหมึกครับ
อืมเนี่ยใส่กันได้ผัดเป็ดปลาหมึก
อันนี้น้องแอ๋นะครับ
เออก็ยิ้มแท้
หยุดยิ้มหวานเหลือเกิน
เออก็ยิ้มหวานแต่ว่า
ยิ้มเป้ยเลย เครื่องดื่มนิดหน่อย จมูกออกเหรอ ดังไฟเลยครับนี่คือดังไฟ
ไปกินทอดกล้วยยิ่งเบิดวัน
เออนั่น
อันนี้มันขนาดนี้ด้วยแต่แซ่บอันนี้
ไปกินต้นเดียวเด้
ยำหนวดปลาหมึก
บ่พอสองบาท
ยังบ่พอส่งบาท
ตายว่าแล้วน็อตจะว่าอันนี้อยู่ อ๋อก็มีห่อหน่อยอยู่อ่ะ
ผมเขาไปกินข้างในผมวันสองคน
เอ้าบ่กินดิ
กระเป๋านี่ตัวนี่เขาไปกินในผม
ต้องชิมครับ
อืม
มาเป็นยังไงวะ
รสแม่นอตเผ็ดเด้จีจานมาครั้งเลยอ่ะ
โอ้ไม่เพ่งผมกินเขากัน
เอง
จะถามว่ากินข้าวพอมัน บ่อยาก
เอาป้ามันนี่ละ
กินไรล่ะ
หาตีได้กินได้นะสมสมได้ไหมเป่ง
อืม
ตามแม่ท่านไปถ่ายอยู่คลิป
ชิมก่อน หอมใหญ่เหรอ
ว่าแล้วอ่ะ
สิสมัคร
อืม เหงื่อมันแซ่บ
เอาไว้เอาสั่น
โอ้แซ่บดีว่ะ
ชิมนี้บ่ให้แบ่งเบิดเด้ชิม
เตรียมจริงครับเตรียม
บอกมันมาล่ะ
นี่ครับยำ
เนี่ยผมบอกเลยผมรู้เรื่องเลยเนาะ
ยำหนวดปลาหมึก
เออบอกไปน้ำ
รสชาติสุดยอดแล้วกินเข้าไปสมัครเลยเนาะ แรงแซ่บวิลีวะเยี่ยม แม่เฝ้าแล้วผมมองแล้วนี่ก็เดือ
เฮ้ยไปดู
มื้อนี้กินของของนายพาขี่กับรถเขาเดี๋ยวออกเบิดเลย
โอ้
วินเนาะใกล้ตัวบอกจอดรถทันอยู่
ดังไฟมีควันครับเขาเรียกว่าดังไฟ
อย่าดังไฟบรรยากาศกำลังงามครับตอนนี้ หัวค่ำ หน้าบ้านพี่นายอ่อนทั่วครับจังหวะนี้สวยครับ
บอกเลยว่า
ทำกับเขาครับตอนแรก
ไอ้มันมันหลายนะ
รอเบิ่งเมนูนี่ครับผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเนื้อ
เจ้าคือบ่กิน คนอย่างมาเผ็ดบ่มากิน
กินเลย
ครับพี่ชายครับแต่บ่เรียบร้อยยกมือไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับกำลังหั่นเนื้อครับตอนนี้ผัดเผ็ด หัวก้อยก่อนไปยัง
เด็ดเด็ด
นี่ใจมาร้องอีกบาทก็ได้นี่
ลองยัง
ร้องกัน
นี่เวทีไอ้นี่ก่อนนั่นเด็ด เมนูเด็ดเมนูเด็ดทำท่าเด็ด ภาษามัน
ภาษาเขาต้องเด็ดวะ
กูพอแล้วว่านายสัน
บ่ใช่บ่อี
เอาพัดไปเลยพัดไปหลายๆรสเนื้อมันเยอะ
นี่พี่กินเนี่ยมือเจ้ากับจังหวัดถิ่มเนี่ย
บ่บ่
โอ้ยบ่เหลือดอก
หมดแล้ว บ่ จะกันอีกวะ
อันน่ะมีคนมาสมทบอยู่แล้วร้าน